สวัสดีครับคุณผู้ชมที่เคารพรักทุกท่านครับ เดี๋ยวบ่ายมื้อนี้ผมคนลำชีจะพาพี่พาน้องมาเอาในส่วนของผักตูบหมูบอยู่ในวัดโนนสำนัก ซึ่งเป็นวัดป่านะครับของหลวงปู่สมานนะครับ ถาวโร หลวงปู่สถิต พระครูสถิตสมณคุณ เจ้าคณะอำเภอฝ่ายธรรมยุตนะครับ มื้อนี้มากับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น หลังจากที่ผมคนลำชีไปถ่ายทำการสอบพระธรรมวินัย นักธรรมชั้นตรีในโดมเรียบร้อยแล้ว ผมก็มากับลูกศิษย์ลูกหาเพิ่น สวัสดีครับ ป้าอ้อยครับ เดี๋ยวป้าอ้อยจะพาผมคนลำชีไปเอาผักตูบหมูบนะครับ ไปปลูก ไปปลูก ไปปลูกครับพี่น้อง แต่ว่าคนลำชีบ่เคยเห็นจักเทื่อผักตูบหมูบ ผมยินแต่เพิ่นเอิ้น เป็นจังได๋บุ ครับ แม่นบ่ ไป พี่น้องครับ ต้องหาเสียมซะก่อน เพื่อจะขุดเอา คนลำชีบ่เคยเห็นเลยครับพี่น้องป้องปาย กะเรียกได้ว่ามื้อนี้ถือว่าเป็นมีบุญ <laughs> จักหน่อยหนึ่ง มีบุญนะครับ บารมีหลวงปู่เพิ่นมีผักตูบหมูบหลายนะครับ ป้าอ้อยก็จะพามาเอาครับพี่น้อง พอดีได้เสียมแล้วครับพี่น้อง ได้เสียมแล้วครับ มื้อนี้มาขอผักตูบหมูบเป็นว่านเป็นยาไปปลูกในพืชผักสวนครัว ผักตูบหมูบนี่บริโภคกินได้เนาะครับป้า ป้าอ้อย
เอาไปลวกกินกับป่น ขั่วใส่เนื้อใส่หยังไงบ่เนี่ย
อ๋อ
ใส่พวก นั่นบ่เนี่ย กินเบิด
ได้หมดเลยบ่ครับ
แม่น นี่ตัวมัน
ใส่ครับ เห็นแล้วครับพี่น้อง ผักตูบหมูบ ใส่เป็นได อ๋อ มันจะเป็นใบสิบ่
เออ เนี่ย เฮาคนเอาเลย
โอ้ นี่ๆ พี่น้อง
คนเอา เจ้าก็แทงเอา เจ้าเอา
อ๋อ
เฮาไปปลูกแทงเอา
ครับ เดี๋ยวๆ โอ้ เอาสิแม่นบ่ครับ
เอาเจ้าปลูกแบบเจ้าว่าแบบนี้
โอ้ นี่ๆๆ ครับพี่น้อง เห็นแล้ว นี่ๆ นี่ๆ ป้าอ้อยเรา
เดี๋ยวๆ มันจะขึ้น มันจะขึ้นยอดเด้
ให้ป้าอ้อยเราขุดเป็นตัวอย่างก่อน เห็นแล้วครับพี่น้อง นี่ โอ้ นี่ๆๆๆ ครับ โอเค โอเคครับ ครับ
เอาเจ้าให้ได้หัวเด้อ
ครับ
มันจะค่อยปลูกไปเลย มันเป็นหัวเด้อ
อ๋อ
เออ เนี่ยมันลง มันลงไปเบิดเนี่ย ครับ เนี่ยมันก็ขึ้นมาของมันเอง
นี่ครับพี่น้องท่านผู้ชมครับ นี่จะเป็นในส่วนของว่านตูบหมูบ หรือว่าผักตูบหมูบนะครับ มื้อนี้ลูกศิษย์ลูกหาทางวัดหลวงปู่สมานนะครับ เพิ่นมานำพาเอาไปปลูกนะครับ เอาไปเป็นแนวนะครับ พี่น้อง ใจพี่น้องเบิ่ง อันนี้คือป้าอ้อยเล่ากลให้แล้วเป็นตัวอย่าง สังเกตว่าผักตูบหมูบนะครับ พี่น้องจะมีหัวคล้ายๆ กับในส่วนของหัวว่านไฟหรือหัวข่าหัวสิละ แต่ว่าใบเนี่ย
มันจะหมูบเนาะ
จะหมูบจะแบนอยู่ติดดินนะครับ พี่น้องชาวอีสานบ้านเฮาก็เลยเอิ้นผักตูบหมูบ ถามว่าคนลำชีเคยเจอเคยฮู้บ่ บ่ครับ มื้อนี้ก็ถือว่าเป็นบุญนะครับ ก็พาครูบาอาจารย์มาสอบนักธรรมตรี แล้วก็ป้าอ้อยเพิ่นก็เลยพามาเบิ่งผักตูบหมูบเอาไปปลูก เพราะผมก็จะเคยเห็นคือกันนะครับ ก็เลยจะมาขอเพิ่นนะครับ พี่น้อง หัวใต้ดิน จะเป็นคล้ายๆ กับไปหัวกระชาย แต่ว่าหัวกลม หรือว่าหัวกระเทียม หัวขิง หัวข่า ประมาณนี้ครับพี่น้อง นี่คือใบตูบหมูบ เดี๋ยวคนลำชีจะขอกลก่อนนะครับเด้อ นี่ครับพี่น้อง อันนี้ก็ต้นหนึ่งเนี่ย เดี๋ยวคนละที่จะขุดออกก่อน
ให้มันได้หัวมัน
นี่
ยามมันลงแล้วมันก็อยู่ ยามมันก็เหลือหัวมันอยู่หั่นแหละ
โอ้ นี่ครับพี่น้อง จะเป็นลักษณะนี่
ฮะ
นี่ครับ
เออ
พี่น้อง จะเป็นลักษณะนี่ ขุดได้แล้วนี่ครับ <laughs> เดี๋ยว เห็นบ่เนาะกล้อง เอา ขุดอีกก็ได้ นี่ ดังขวดเลยพี่น้องเอ้ย
แม่น
นี่ นี่ครับ ได้แล้ว
ช่วงเนี้ย ช่วงเฮา
นี่ครับ ผักตูบหมูบ
ช่วงเข้าพรรษาเจ้าเบิ่งก็เปลี่ยน
นี่ครับ <laughs> ผักตูบหมูบ
เดือน 8 เดือน 8 เดือนนี้มัน
เป็นไงครับ เข้าพรรษาเป็นไงครับ
อ๋อ ที่แรกมันก็ออกอะ อันนี้มันแก่มันลงก่อนดิ
อ๋อ นี่มันลงเลยมั้งครับ แต่ว่าช่วงออกพรรษานี่จะมียอด
อ๋อ แทงขึ้น ใบแตกยอดขึ้น
โอ้
ออก แล้วอันดอกสีม่วงๆ พุ่นแหละนะ
ครับผม
เดี๋ยวเจ้าก็เห็นดอก โอ้ มันแปลกไป
เออ นี่ครับ ได้แล้วครับ เดี๋ยวจะไปปลูกครับพี่น้อง
หนึ่งแต่ว่าคนบ้านเขามันมองขาด
ได้แล้วครับพี่น้อง เป็นว่าน เป็นว่าน แล้วก็สามารถประกอบเมนูอาหารได้ พวกเข็นใส่อ่อม อ่อมกบ อ่อมเขียด อ่อมหนู ขั่วหนู ได้ทุกแนวครับพี่น้อง ได้แล้ว
ลวกกินกับลาบ
ลวกกินกับน้ำพริกป่นอีสานบ้านเฮา กินกับลาบ ลวกก็ได้ <laughs> นี่พี่น้อง อันนี้คุ้นเคยเพิ่นนะครับ เพิ่นอยู่กับหลวงปู่สมาน บ้านอาจารย์เนี่ยครับ บ้านอาจารย์เฮานี่แหละพี่น้อง นี่ ปลาไว้แล้วกดไปถ่าแล้วนี่ โอ้ย บ่เคยเห็นแท้ๆ พี่น้องเอ้ย <laughs> นี่เห็นแต่ปลาซี่เนาะ ผักตูบหมูบบ่เคยเห็นนี่พี่น้องนี่ นี่ มาขาโคกก็ได้เห็นผักที่ว่าบ่เคยเห็นพี่น้อง เคยเห็นอาจจะรู้ แต่พี่น้องบ่ทันเคยเห็นก็เบิ่ง
จะน้อยตัวมันก็แผ่ออก
แผ่แล้วบ่ครับ โอ้ นี่พี่น้อง
แม่นๆ พวก
เขาจะมีลักษณะจังซี่
แม่นๆๆ เห็นบ่
นี่ครับ นี่ โอ้ คือหัวกระชายหัวหยังแหละ
คือกันนั่นแหละ
ใส่ถุงดำก็พี่น้องเลย
ปลูกนี่ลงไป
กินลงไปติ นี่พี่น้อง ผักตูบหมูบนี่
จะไปปลูกเป็นเดินผักไว้ คือเฮาเฮ็ดมันจะรักษาง่าย
เฮ็ดเป็นหนานเนาะ
แม่น เฮ็ดเป็นหนาน
เฮ็ดเป็นหนานเลย โอ้ ได้แล้วครับพี่น้อง <laughs> ได้ของดีเลย อันนี้ต้นนี้ก็ได้ดิเนี่ย
แม่น
มีหัวบ่ครับป้า
แม่น
เอาให้ป้าเราขุด
ดินขวดมันมาจน
โอ้ นี่ๆ เบิ่งพี่น้อง เขาจะสังเกตเบิ่ง เขาจะอยู่ดินทรายเนาะ ดินทรายเนี่ย ดินล้วน เลื่อนซุย ดินล้วนซุย ดินทราย นี่ครับพี่น้อง แต่ว่าเพิ่นว่าหอมบักขะใน พี่น้องท่านผู้ชมครับ ในส่วนของมื้อนี้ก็ป้าอ้อยเพิ่นมา พามาเอาผักตูบหมูบ <laughs> หว่านผักตูบหมูบพี่น้อง ไปใส่ไอ้อ่อม อ่อมกบ อ่อมเขียด อ่อมเนื้อ อ่อมหยังได้เบิดนะครับ ขั่วใส่หนูก็ได้นะครับ ได้แล้วนะครับ ครับ
แต่เคยได้ยินปะ
เคยได้ยินครับ ได้ยินแต่เพิ่นเอิ้น
อยู่แถวอันข้างๆ วัดหลวงพี่ไก่ ครับ มันก็บ่เคยได้นะ
หลวงพระครูบาไก่บ่ครับ
แม่น อยู่โคก ป้าอ้อย บ้านอาจารย์มีเบิดนั่นแหละ
ป้าอ้อย ป้าอ้อยแล้วพามาเอาผักตูบหมูบ ได้แล้วก็ไปปลูก แถวลำชีบ่มี แถวคนลำชีบ่มีครับ มีแต่ปลาปึ้งปลาขาว
สอบปีหน้าถ่ายมาเบิ่งเลย
ครับผม ได้ครับ
ผมย่ามันจะขึ้นหัวของมัน
อ๋อ หลังจากออกพรรษามาครับปะ
เข้าพรรษานี่ออกมาเลย
เข้าพรรษา
มันสิลงคือหว่านทั่วไปเลย มันบ่ใบ
อ๋อ ครับ
มันสิลง แต่ว่าฮอดยาม ฮอดนั่นมัน
หมายถึงว่าหัวลงช่วงเข้าพรรษาบ่ หรือออกพรรษา
ออกเนี่ยมันอันนี้แหละ มันจะเริ่มแก่ๆ แล้วหัว
อ๋อ หมายว่ายอดขึ้นจะขึ้นช่วงใดครับ
อันพอฮอดฝนตกเดือน 5 เดือน 6 กันบ่
ครับ
มันจะแทงกันเลย
อ๋อ
คือเห็นอีหลอกเนี่ยมันออกว่ายามมันอะ
ครับ อ๋อ ฝนตกเดือน 5 เดือน 6 ออกเลย
จากเดือน 3 เดือนมันจะเริ่มมาของมัน
ครับ ครับผม มาวัดครูบาอาจารย์ มาวัดหลวงปู่ ได้ว่านตูบหมูไปปลูกครับพี่น้อง แถวบ้านคนลำชีบ่มีก็คือจังว่าล่ะนะครับ วันนี้ป้าอ้อยลาวว่าช่วงเดือน 5 เดือน 6 ช่วงฝนตกลงมานะครับ หน่อของว่านผักตูบหมูบจะชันขึ้น มันจะเป็นคล้ายๆ
เจ้าเห็นดอกกันบ่
ฮะ
เห็นดอกหว่านแดงยามสวนบางนาเฮาบ่ ดอกเขียวแดงเห็นบ่
อ๋อ ตะเกียวเด้
คล้ายๆ กันเลย มันจะขึ้น
คล้ายๆ กัน
เออ เดี๋ยวขึ้นเดือนช่วง แต่ว่าช่วงที่มันจะกันก็คือเดือนกรกฎา สิงหา
ครับ กรกฎา สิงหา
สุดๆ เลย
สุดๆ เลย
นี่ถือว่าลงมาเลย
อ๋อ ลงแล้ว ไปรอหน้าฝน หน้าฝนหน้า
เฮาก็ไปปลูกไว้หั่นละ
ครับผม โอเคครับ
ปลูกไว้ เฮาก็หดไว้ เดี๋ยวมันนั่นแล้วก็มัน แต่ว่า เอ้า คือตาย มันบ่ได้ตาย หัวมันยังยังอยู่
อ๋อ บ่ตาย
บ่ตาย
หัวยังยังอยู่
หัวไปบ่ตาย
ได้หัวไปบ่ตาย
บ่ตาย
แต่ว่าหัวมันจะคล้ายๆ กับพวกกระชาย แต่มันกลมเนาะ
มันก็เป็น
คล้ายๆ กับหัวมัน
มันก็เป็นว่านชนิดหนึ่ง แต่ว่าคนน่ะ สมัยแต่ก่อนผู้เฒ่าเพิ่นสิมักนั่นเนาะ
ครับ
ขั่วใส่กบ ขั่วใส่แหย่ ขั่วใส่อึ่งมันนะจ๊ะ แต่ว่ามีซุมื้อนี่
ครับ
เด็กน้อยบ่กิน
อ๋อ เด็กน้อยบ่กิน
บ่
มีแต่คนรุ่นเก่ากิน
สมัยตุข่อยนี่กิน เพราะว่าตุข่อยนี่ แม่นบ่ ข่อย 60 แล้วมา
ครับ
60 61 ตุข่อยกินได้กิน
แม่น
เพิ่นก็ไปขั่วใส่ผักก็มี เพิ่นก็กินจังซี่แหละเด็กน้อย
อ๋อ มันจะหอม
ไม่กิน มันบ่มีแนวกิน เพิ่นก็บ่แม่นได้ เพิ่นได้แหย่มา คนมาพร้อมขั่ว
ครับ
มันตัดคาว
อยู่ในถุงดำพี่น้อง เดี๋ยวไปเบิ่งบ้านอีกทีหนึ่ง <laughs> เฮ็ดอาหาร อาหารมันตัดคาว แม่นบ่ครับ ตัดคาวได้ดีเลย
คาวได้มา
ครับผม โอเค
ผู้เฒ่าจะมาเพิ่นสิลาบมันสิ เพิ่นสิมักเอาไปลวกกินกับป่นกับนั่น
ครับ ช่วงนี้พระครูบาอาจารย์ ภิกษุสามเณรเพิ่นเข้าสอบนักธรรมตรี พอดีมีโอกาสกะป้าอ้อยพามาเอาผักตูบหมูบ ได้แล้วพี่น้อง ได้แล้ว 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 <laughs> ไปพี่น้อง สำนีเด้อพี่น้องเด้อ เอาละครับพี่น้องป้องปายครับ สำหรับคลิปนี้นะครับ ผมคนลำชีฝากไว้สวัสดีก่อนนะครับ ก่อนจากกันเช่นเคยเหมือนเดิมพี่น้อง อยู่เย็นเป็นสุข อย่าเจ็บอย่าไข้อย่าป่วย ร่ำรวยเท่าหน้าครับ พบกับพ้อกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ